สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพบกับ The Gang ซูคาต้าค่ะ ซึ่งไม่ได้มีแค่ใจแอนตัวเดียวเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะคะ วันนี้มาพบกับเพื่อนใจแอนสามตัวด้วยกัน วันนี้ใจแอนไม่เหงาแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงใจแอนแล้วนะคะ ว่าใจแอนต้องหาเพื่อนตอนนี้ใจแอนหาเพื่อนเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้จะมาแนะนำก่อนเลยคือปลาทูนะคะ เป็นเต่าที่ค่อนข้าง unique นิดนึงตรงที่ว่ากินยาก และตอนรับมาก็คือเป็นหวัดด้วย แต่ก็ตอนนี้พยายามให้เขากินง่ายกินปกติ แล้วก็หายเป็นหวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่านุชค่อยๆฝึกเขาเนาะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยจะเป็นโจนาธานกับโจชัวมาจากเจ้าของเดียวกันนะคะ เป็นเพื่อนใจแอนตั้งแต่สมัยเด็กที่นุชไปแบ่งใจแอนมาเนาะ ตอนนี้นุชได้เพื่อนเขาแก๊งเขานะตอนนั้นเนี่ยมาครบแล้วนะคะ พี่เจ้าของเขาปล่อยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นุชก็ดูแลต่อเพราะว่าเขาเห็นว่านุชเลี้ยงดีเนี่ยเขาก็เลยอยากให้มาอยู่ในบ้านที่มีที่กว้างๆแล้วก็มีอาหารการเลี้ยงดูนะคะ ที่ค่อนข้างไปตามธรรมชาติเนาะ เขาน่าจะมีความสุขแบบที่ควรจะเป็นนะคะ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนเลยพักนี้ เลยพาเต่านะคะ สี่ตัวมาแช่น้ำกันอาบน้ำให้ดูเนาะ ก็เลยตั้งคลิปนิดนึง ให้ดูว่าเวลาเขาอาบน้ำนะคะว่าจะเป็นยังไงกัน น่ารักสนุกสนานมากเลยค่ะ เวลาอาบน้ำเต่าเวลาแช่ในกระมังอะไรเงี้ย ให้ใส่น้ำถึงขอบกระดองแรกนะคะ ก็คือแบบเนี้ยเต่าจะไม่จมน้ำค่ะ แล้วก็แช่กำลังดีก็คือมิดตรงตูดเขาด้วยเนาะ เวลาเขาอึอะไรเงี้ยก็คือลงน้ำไปเลย ส่วนเวลาที่เราอาบน้ำล้างตัวเสร็จเนี่ยก็ควรที่จะเช็ดตัวเขานิดนึง เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ระคายตัวหรืออาจจะเป็นหวัดได้เนาะ เหมือนเวลาเราอาบน้ำเสร็จเราก็ต้องเช็ดตัวเงี้ย เราจะได้รู้สึกสบายตัว เต่าก็เหมือนกันนะคะ เวลาอาบน้ำเสร็จเนี่ยเราก็ควรเช็ดตัวให้เขาเหมือนกัน เขาจะได้รู้สึกสบายตัวค่ะ และอีกอย่างนะคะที่นุชอยากจะ แบ่งปันการเลี้ยงเต่าเนี่ย ก็คือว่านุชอยากเลี้ยงเขานะคะ ให้เหมือนอยู่กับในธรรมชาติเนาะ ไม่ได้เลี้ยงเหมือนว่ากักขังเขา เพราะว่าครอบครัวนุชเนี่ยไม่อยากให้เลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็ให้อยู่บริเวณแคบๆ แล้วคือพอดีว่าที่บ้านเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ก็เลยอยากที่จะให้เขาเนี่ยได้เดินเยอะๆนะคะ เหมือนคนนะคะ เวลาเดินเยอะๆก็เหมือนออกกำลังกาย ร่างกายเขาก็จะแข็งแรง กินเยอะเดินเยอะแดดมีนะคะ เพียงพอเนี่ยค่ะ ยังไงเขาก็ป่วยยากแน่นอนค่ะ ไม่งั้นเต่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่อายุยืนมากๆ เป็นร้อยๆปีได้ยังไงใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาเป็นโรคยาก หากเขาไม่ได้กินอะไรที่ผิดสำแดงหรือกินอะไรที่ไม่ควรเช่นน็อตตะปูหรือพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ โอกาสที่เขาจะป่วยเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ การกินของเขาเนี่ยก็คือกินง่ายกินผักผลไม้กินได้แทบทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็กินน้ำน้อยด้วย เพราะว่าเวลากินผักเนี่ยในผักมีผักผลไม้เนี่ยมีน้ำอยู่นั้นเขาก็แทบเป็นเต่าบกค่ะ เขาแทบไม่ต้องกินน้ำแบบซดจากในถ้วยในชามเลยนะคะ เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ อันนี้นุชอยากแนะนำนิดนึงนะคะ ถ้าใครพอมีเวลาเนาะ แล้วก็มีทุนทรัพย์ที่จะเลี้ยง สามารถเลี้ยงได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยที่ไม่มีเวลาเลี้ยงอย่าเลี้ยงสัตว์เลยนะ เพราะว่าเวลาเลี้ยงเขาแล้วเนี่ยเอา มันมันเหมือนว่าเราจะต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยค่ะ ไปอีกนาน สุดท้ายนี้นะคะ ใครมีอะไรสงสัยนะคะ ในการเลี้ยงเต่าเนี่ยสามารถสอบถามไว้ได้เลยเนาะนุชจะตอบเฉพาะตรงที่นุชเลี้ยงจริงทำจริงนะคะ ส่วนวิธีการของคนอื่นๆ ท่านอื่นๆเนี่ยนุชขอไม่ยุ่งนะ ใครจะเลี้ยงแบบไหนเนี่ยแล้วแต่คุณเลยค่ะ ขอให้สัตว์ของคุณนะคะ แข็งแรงมีความสุขอันนี้ก็ถือว่าเอ่อ success มากๆแล้วนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ